ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดของเล่นรถก่อสร้างนะครับ Engineering Series นะครับ เป็นซีรีส์มาเลยนะมีทั้งหมด6คันครับ อ่ะไม่พูดมากทำเพลงผมแกะออกมาเลย ครับ ครับ มาเป็นแพ็คแบบนี้นะครับยกชุดมาเลย ครับ เสียงอาจจะดังเล็กน้อยนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวงั้นเราลองมาดูทีละคันนะครับ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยอ่ะอันนี้รู้สึกว่าจะติดสติกเกอร์ผิดด้านนะเนี่ย ครับ เป็นของเล่นรถบรรทุกนะครับมาทั้งดุ้นเลย รู้สึกว่าจะมีลานให้ด้วยนะพลาสติกก็ธรรมดานะ โอ้อะดันหลังครับไม่ครับดันหลังเอานะดันหลังเอาแล้ววิ่งครับ ลานก็โอเคนะ ครับต่อไปก็จะเป็นคัน บรรทุกขนอิฐขนทรายครับ โยกได้ด้วยครับ ครับ ได้นะลานโอเคอยู่ ครับ เรามาดูแบบต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบบรถ ตักครับ หมุนได้ครับเหมือนรถที่ผมเคยรีวิวนะ คล้ายๆกับรถที่หาซื้อได้ตามร้านค้านะครับแต่ชุดนี้จะมาเป็นเซตนะ ครับ เขาซื้อเป็นเซตจะถูกกว่านะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถโม่ครับ ครับ ครับ วิ่งได้นะครับ พลาสติกธรรมดานะ อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกครับ ขับรถบรรทุกน้ำมันนะมีก๊าซใบไฟด้วยครับ ครับ เหมือนรถที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนั่นแหละครับแต่รถคันนี้มาเป็นซีรีส์เลย หมุนได้ด้วยครับหมุนได้ด้วย ตัวนี้ยืดได้ยืดได้ครับยืดได้ยกได้นะครับ ครับ เพราะถ้าซื้อแยกคันแล้วก็ราคานี้ก็คงจะขาย20 บาท คือแต่ผมซื้อมาเป็นซีรีส์ ขายทั้งชุดก็100 บาทครับ หาซื้อได้ตามร้านค้านะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ